เชิญเด้อ เชิญมาฟังทั้งพี่น้องพี่ทั้งหลาย ข้าสิยายเป็นก่อน เรื่องราวพอฮู้ หันมาดูทางพี่ อีสานเฮาเด้อม่วน บ่ว่าลำและฟ้อน สะออนโอ้ม่วนยิน หมู่ไทเฮาบ่สิ้น ฮีตเก่าของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้ เชิญมาฟังทางพี่น้องพี่ทั้งหลาย ข้าสิยายเป็นก่อน เรื่องราวพอฮู้ หันมาดูทางพี่ อีสานเฮาเด้อม่วน บ่ว่าลำและฟ้อน สะออนโอ้ม่วนยิน หมู่ไทเฮาบ่สิ้น ฮีตเก่าของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้ ซุ่มหมู่เฮาลูกหลาน ขอพรผู้เฒ่านำบ้าน สุขสำราญทั่วสถานทุกแดน เดือนหกมาบุญบั้งไฟ หลายแห่งไอ้เต้าใส่ห้องกระบวน บ้านทุ่งใดแซ่บเป็นตามวน บั้งไฟบ่ขึ้นเขาให้พากันมวย ตั้งแต่นี้เสสวนสวนเอาใจลง ขอให้ลูกหลานดีกว่าเก่า แต่เล่าอายเพียงแต่เว้าย่อขึ้นวางต่อ ขอฮับต้อนท่องเที่ยวเมืองอีสาน สุขสำราญงามตา ผู้อันเพียงพร้อม ของไปนาอารมณ์เมืองหุ่ง ในก็หมายมากมุ่งอีสานให้หุ่งเฮือง บ่สร้างเรื่องเปลืองเฮ็ดกระทำผิด เศรษฐกิจความดีที่อีสานเฮานี้ สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบ่ง อย่าให้เหลือหายหน้าสนสันบ่แบ่งกัน เว้าส่ำนี้สากลน้องกลอนตอนใดมันผิดไป โปรดอภัยยามบาง
ครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆ อีกนิดนึงนะครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือ ผู้สิได้เติบใหญ่ไปหน้านะครับ เฮาบ่ฮู้ว่าอยู่นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ผู้ใดสิได้เป็นแพทย์เป็นหมอนะครับ เป็นนายกเป็นพยาบาลอาจจะเป็นได้เนาะนะครับ เพิ่นยังเห็นความสำคัญอยู่นะครับ มื้อนี้เพิ่นนะครับ มีจิตศรัทธาจะมอบนะครับ มอบรางวัลให้กับน้องๆ ที่ทำการแสดงนะครับ ในส่วนของตัวแทนเจ้าภาพนะครับ ก็เรียนเชิญครับ อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นมีหลายส่วนที่มอบครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนเนาะนะครับ ก็บ่ถือว่าเป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ เพราะว่าหมอลำนะครับ หมอลำกับหมอลำใหญ่นะครับ เจ้าภาพนะครับ เพิ่นให้เซายามใดหมอลำจั่งให้เซาว่าซั่นนะครับ หมอลำว่าแล้วแต่คุณนายจะให้เซาว่าซั่น ปกติก็ 5 โมงนะครับ อาจจะเลยไปก็ได้เนาะ ตอนนี้ให้ความสำคัญกับน้องนุ่งก่อนนะครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นมีจิตศรัทธานะครับ เพิ่นจะมอบทุนนะครับ ให้กับน้องๆ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ มอบให้กับทางโรงเรียนนำนะครับ สถานศึกษานะครับ ของโรงเรียนบ้านเหมือดขาวนำนะครับ ตอนนี้ให้มอบให้ผู้อยู่ที่นะครับ เวทีการแสดงซะก่อนนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับน้องๆ หนูๆ นะครับ นักเรียนโรงเรียนบ้านเหมือดขาวนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ ที่ยังบ่ทันกลับ หรือกลับแล้วแต่ได้ยินเสียงนะครับ ให้มารับนะครับ มารับเอารางวัลหรือเอาของขวัญจากทางเจ้าภาพเพิ่นนะครับ จากหมอนะครับ หมอบังอร สองศรีนะครับ เพิ่นจะมอบให้อยู่ทางด้านล่างนะครับ ทางในบ้านพุ้นละนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ได้ขึ้นเวทีนะครับ ก็จะได้คือกันนะครับ จั่งมารอรับเอานำเพิ่นเนาะนะครับ สำหรับน้องนะครับ น้องหนูนักเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านเหมือดขาวนะครับ เพิ่นค่อยมารับเอานะครับ อยู่ทางปะรำเวทีพุ้นละนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้กับน้องนี้นะครับ นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหมือดขาวนะครับ ท่านชัยสิทธิ์ เสริมพงษ์ ขึ้นรับมอบนะครับ จากทางเจ้าภาพนะครับ โอ้ เจ้าภาพว่าขาดอีก 100 ว่าซั่น ผู้ใดว่าได้หนูยกมือครับ พูดเพิ่นให้มาข้างล่าง ได้ครบแล้วครับ เดี๋ยวรอรอบใหม่ครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้อำนวยการก่อนนะครับ เรียนเชิญครับ นะครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ตัวแทนนะครับ แม่สุบรรณ สองศรีนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ เจ้าภาพนะครับ เป็นตัวแทนครอบครัวนะครับ ของคุณแม่วันทอง ทองเย็นนะครับ เจ้าภาพกฐินมอบนะครับ ให้กับทางโรงเรียนบ้านเหมือดขาวนะครับ เป็นเงินจำนวน 3,000 บาทนะครับ กับผมในนามนะครับ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านเหมือดขาวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคณะเจ้าภาพนะครับ ที่มีจิตอันเป็นกุศลมอบให้กับทางโรงเรียนนะครับ เพื่อนะครับเป็นการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านเหมือดขาว ยังมีอีกบ่ครับ ยังมีอีกบ่ มีไหมครับ เชิญด้านบนก็ได้นะครับ เพื่อลูกๆหลานๆนักเรียนนะครับ ให้ก็ให้มันครบคนเด้อเพิ่นว่า ครับ พ่อนิพนธ์ ทองเย็นนะครับ นะครับ อันนี้เป็นน้องชายของพ่อจันที ทองเย็นนะครับ ผู้ที่จะได้รับกองกฐินนะครับ ในครั้งนี้นะครับ มอบให้กับลูกกับหลานนักเรียนนะครับ นะครับ น้องลูกหลานเฮานะครับ เก่งอยู่แล้วเนาะนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาลำสวยๆนะครับ ให้แขกผู้มีเกียรติท่านพี่น้องได้รับชมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นนะครับ เป็นแชมป์นะครับ เป็นแชมป์เต้นแอโรบิกนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลม่วงนะครับ แชมป์มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ
แตกแน่ แตกแน่
มีอีกบ่ครับ มีอีกบ่ น้องๆว่ารับได้ตลอดว่าซั่น มีไหมครับ ทางตัวแทนเจ้าภาพหรือแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านผู้อุดมมาด้วยนะครับ เอาเป็นตัวแทนรับนะครับ แล้วก็ไปแบ่งกันนะครับ ครับผม ขอบคุณท่านผู้ใหญ่อุดมนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ กับคุณสุริยัน ทองเย็นนะครับ เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ มอบให้กับนะครับ ลูกหลานนักเรียนนะครับ โอ้ย อาจารย์นักดนตรีมา ยังมาไหนวะ คือกัน เดี๋ยวอาจารย์ดนตรีครับ แม่ครัวเราว่าให้ทิปท่านนะครับ อาจารย์ดนตรีมาที่หลังเนาะนะครับ ผมบ่บอกผมไม่เอาหรอกเนาะนะครับ เจ้าภาพผู้วางสีนอกบัตรเลย ประกาศ ประกาศนะครับ ก่อนแม่ครัวสิฟังหมอลำว่าซั่น แม่ครัวไปยกถังน้ำแข็งมาให้หมอลำก่อนแน่ว่าซั่น อันนี้เว้าอีหลีนะครับเด้อ เพิ่นว่าก่อนแม่ครัวสิฟังหมอลำว่าซั่น ไปยกถังน้ำแข็งมาให้หมอลำซะก่อนแน่ว่าซั่น หมอลำบ่ทันมีน้ำแข็งบ่นะครับ ก็น้องนุ่งนะครับ ผู้ที่กำลังเนาะนะครับ ยกถังน้ำแข็งมาทางด้านใต้เนาะนะครับ ด้านทาง